โย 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 โรงเรียนวัดโพ โอ้โห ดูช่างน่ายน โรงเรียนวัดโพ โอ้โห ดูช่างน่ายนพร่ำสอนให้ภาคเพียรให้อ่านเขียนให้เรียนรู้พร่ำสอนให้ภาคเพียรให้อ่านเขียนให้เรียนรู้คุณครูนั้นคอยเฝ้าดูเมื่อหนูหนูโตเป็นใหญ่ได้กลับมาพัฒนาบ้านเราได้กลับมาพัฒนาบ้านเราพร่ำสอนให้ภาคเพียรให้อ่านเขียนให้เรียนรู้พร่ำสอนให้ภาคเพียรให้อ่านเขียนให้เรียนรู้คุณครูนั้นคอยเฝ้าดูเมื่อหนูหนูโตเป็นใหญ่ได้กลับมาพัฒนาบ้านเราได้กลับมาพัฒนาบ้านเรา โรงเรียนวัดโพ โอ้โห ดูช่างน่ายน โรงเรียนวัดโพ โอ้โห ดูช่างน่ายน สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูก๊อตคนเดิม ในรายวิชาดนตรีไทย เอ๊ะ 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 นักเรียนยังจำกันได้หรือเปล่า ครั้งที่แล้วครูก๊อตสอนอะไรไป อ่า วันนี้ครูก๊อตจะมาเพิ่มโน้ต ในเพลงเดิมนั่นแหละคือเพลงเต้ยโขง หวังว่านักเรียนคงจะไม่ลืมครั้งที่แล้วนะ ที่ครูก๊อตส่งคลิปให้นักเรียนไปท่อง นะ นะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวครูก๊อตจะมาเพิ่มตัวโน้ต ทบทวนกันหน่อย นะ อ่ะ มาแล้ว พร้อมหรือยังนักเรียน เราจะมายังเรายังอยู่ในกับเพลง เพลงเต้ยโขงนะ เพลงเต้ยโขง ครั้งที่แล้วยังไง ท่องถึงไหนแล้ว อ้าว ทวนกันหน่อย ทวนกันหน่อย ทวนกันหน่อยนะ ครั้งที่แล้ว เราท่อง ลา ซอน มี ลา ซอน โด ลา ซอน มี ลา ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เรโดมี อ่าครั้งที่แล้วเราท่องกันถึงตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมนักเรียน วันนี้ครูก็จะขอ ต่อให้จบเลยนะต่อให้จบเลยจากครั้งที่แล้วนะ เพิ่ม อ่าครั้งที่แล้วถึงซอนมี เรโดมี โน้ตไม่ยากโน้ตต่อไปเป็นโน้ตที่คล้ายๆเดิมๆนั่นแหละแค่สลับตัวโน้ตไป นะ อ่าโน้ตตัวต่อไปคือ ซอนมีเรโดมีต่อไปเรซอนมี เรโดลาอีกรอบนะลูก เรซอนมี เรโดลา อ่าได้ไหมอ่าลองลองตั้งแต่ตรงนี้นะ ซอนมี เรโดมี เรซอนมี เรโดลา ต่อไป ไม่ยากนะ โดเรมีเรโดซอนลามันซ้ำอีกรอบหนึ่งลูกโดเรมีเรโดซอนลา บรรทัดสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ โดเรมีเรโดซอนลาเอาซ้ำ โดเรมีเรโดซอนลา ไม่ยากลูกไม่ยากลูกทีนี้เดี๋ยวครูจะครูก็จะท่องตั้งแต่ซอนมีเรโดมีมาใหม่นะ ตั้งใจนะไปช้าๆไปพร้อมกับครูก๊อตนะท่องไปพร้อมๆกันนะ ซอนมี เรโดมี เรซอนมี เรโดลาต่อไป โดเรมีเรโดซอนลาซ้ำโดเรมีเรโดซอนลา อ่าทีนี้เริ่มตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกเลยนะลูก พร้อมกัน ลาซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาต่อไป ซอนมี เรโดมี เรซอนมีเรโดลา ไปลูกโดเรมีเรโดซอนลาซ้ำนะโดเรมีเรโดซอนลา อ้าว เอาไปทำเป็นการบ้านนะลูก ไปท่องให้ได้ ถ้าท่องทุกวันครูก๊อตเชื่อเลยว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะลูกนะ แล้วก็เพลงเต้ยโขงเนี่ย ครั้งแรกที่ครูก๊อตทำคลิปไปก็คือมีการตีระนาด มีแต่ใช่ไหม มีอังกะลุง เมื่อกี้นี้ที่ครูก๊อตร้องเพลงเมื่อต้นคลิป ก็มาจากทำนองของเพลงเต้ยโขง โดยครูก๊อตมาใส่เนื้อร้องเองเห็นไหม ดนตรีเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวลูก มันสามารถที่เราจะทำ เอาดนตรีนู้นดนตรีนี้เข้ามาใส่ได้นะ อย่างครูก๊อตร้องเมื่อกี้ก็เป็นเนื้อร้องที่ครูก๊อตแต่งขึ้นมา ใส่ไปในทำนองเพลงเต้ยโขงเหมือนกันนะลูกนะ อ่า ก่อนจากกันไปวันนี้ อ่า เดี๋ยวอันนึงนะลูก อ่ะ ก่อนจากไปวันนี้ ครูก๊อตขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะลูก เพราะตอนนี้โควิด สิบเก้า มันรุนแรงเหลือเกินลูก อย่าไปในสถานที่เสี่ยง พ- พยายามล้างหมั่นล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะ ดูแลรักษาตัวเองกันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอจบกันเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย